สวัสดีวันที่ 30 เมษายนนะคะ ไปอ่านข่าวแรกกันเลยข่าวแรกเป็นข่าวในอิตาลีนะคะ ซึ่งข่าวรายงานมาเมื่อกี้นี่ขนุนว่าก็ควรที่มาอ่านให้ฟัง ก็เรื่องเกี่ยวกับชาวอินเดียคนรวยอะที่เช่าเหมาลำ เครื่องบินบินหนีไปประเทศนั้นไปประเทศนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะ มาที่ประเทศอิตาลีด้วยนะคะเพิ่งลงเครื่องมาหมาดๆก่อนที่ขนุนจะอ่านข่าวนี่เองนะคะ มาทั้งหมด 26 คนนะคะ ซึ่งทางตม.อิตาลีน่ะได้ดักควบคุมตัวไว้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องถูกส่งไปที่จุดกักกันโรคทั้งหมดนะคะ ยัง ไม่รู้ว่าตรวจโควิด เจอไม่เจอนะคะ ต้องควบคุมไว้ก่อนนะทั้งหมดนะคะ เป็นอะไรที่สร้างความตกใจให้กับชาวอิตาเลียนมากๆนะคะ โดยการมาเนี่ย ไม่ได้เช่าเหมาลำมาเดี่ยวๆนะคะ มาปะปนกับสายการบินอื่น ซึ่งแน่นอนว่าเขาอาจจะบินแบบว่าไม่ได้เช่าเหมาลำเพื่อไม่ให้เป็นที่อะไรจับตามอง แล้วก็เป็นที่ต้องสงสัยก็คือพูดง่ายว่าไปต่อเครื่องที่ประเทศอื่น แล้วก็ผสมกับ นักบินคนอื่นคืออะไรนะผู้โดยสารคนอื่นด้วยนะคะ นี่อันตรายมากนะคะ อาจจะแพร่เชื้ออยู่ในเครื่องบินไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าเที่ยวบินนั้นก็ต้องถูกตรวจสอบแน่นอนนะคะ มาดูกันค่ะกันว่าพรุ่งนี้ ทางอิตาลีเขาจะพูดถึงยังไงบ้างแล้วกันนะคะ เป็นอะไรที่แบบตกใจเหมือนกันเพราะคนก็อยู่อิตาลีนะตายละ <laughs> ทั้งที่วัคซีนเราก็ยังแบบว่ายังไม่ถึง 50% กำลังเร่งฉีดเลยนะ เพื่อที่จะได้แบบเปิดซัมเมอร์อีก 2 เดือนข้างหน้านะคะ ถ้ามาเอาแพร่เชื้อมาอีกเนี่ยแย่เหมือนกันนะ อ่ะไปอ่านข่าวต่อไปนะคะ เมื่อวานทาง ศาล หน้าศาล เพื่อไปเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำราษฎรนะคะ ก็คึกคักพอสมควรนะคะ ทางสสก้าวไกลก็เดินทางไปให้กำลังใจผู้ที่ไปร่วมชุมนุม แล้วก็คุณแม่แม่ทั้งหลายนะคะ แล้วก็เรียกร้องให้มีการปล่อยแกนนำราษฎรว่ามันไม่สมควรและก็ไม่ยุติธรรมนะคะ ส่วนอีกข่าวนึงก็คือทางด้านของธนาธรก็เรียกร้องกระบวนการยุติธรรมให้สิทธิประกันตัวเพนกวินเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คนอื่นๆนะคะ ไปอ่านข่าวอื่นกันเลยนะคะศิษย์เก่าปัจจุบันรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ล่ารายชื่อเรียกร้องปล่อยตัวเพนกวินนะคะ ก็เป็นอะไรที่ ยินดีมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่เห็นเพื่อนร่วมสถาบันไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนศิษย์เก่าศิษย์ใหม่นะคะและปัจจุบันนะคะ ก็ร่วมที่จะทำกิจกรรมและก็ล่ารายชื่อเพื่อที่จะเรียกร้องให้มีการประกันตัวเพื่อนร่วมสถาบันนั่นเองนะคะ ยอดเยี่ยมมากนะคะ รวมทั้งอาจารย์ด้วยนะ อาจารย์พยายามเนี่ย ยื่นประกันลูกศิษย์นะคะ เป็นอะไรที่น่ารักมาก แม้ว่าบางคนเนี่ยจะพยายามที่จะสอบ จริยธรรมอาจารย์ที่ไปเรียกร้องประกันตัวให้กับลูกศิษย์นะคะ คน พวกนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าน่าเป็นคนคงอิจฉาคนอื่นเขามากมั้ง หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ เขาเป็นอาจารย์เขามีสิทธิ์ที่จะปกป้องลูกศิษย์แล้วก็ต้องการให้ลูกศิษย์กลับเข้ามาเรียนหนังสือมันเป็นเรื่องธรรมดา นั่นคือความเป็นจรรยาบรรณของอาจารย์โดยแท้เลยนะคะ จะสอบพวกกลุ่มอาจารย์ที่เขาปกป้องลูกศิษย์นะไม่ได้ นี่สิเขาเรียกว่าอาจารย์ตัวจริงนะ ไปอ่านข่าวอันนึงนะข่าวนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวจะอ่านรายละเอียด พอคร่าวๆนะคะ หมอเรวัตแฉโรงพยาบาลไร้ยาโควิดในสต็อกต้องเบิกเป็นเคสเคสบางกรณีต้องรอ 24 ชั่วโมง ที่จี้รัฐเปลี่ยนนโยบายนะคะ ในการจัดซื้อวัคซีนเนี่ยแกก็ได้บอกว่าในการจัดซื้อวัคซีนบริษัทที่เป็นผู้ผลิตทุกบริษัททั่วโลกเนี่ยเป็นการขึ้นทะเบียนให้รัฐบาลใช้ในกรณีฉุกเฉินโดยเงื่อนไขคือบริษัทผู้ผลิตสบายใจสะดวกใจนะคะที่จะขายให้รัฐมากกว่าเพราะ อันนี้ในเรื่องของวัคซีนนะคะบางคนเขาอ่านเดี๋ยวก่อนรายละเอียดก่อนที่จะอ่านนะ คือทำไม หมอเรวัตถึงไม่ได้ พูดง่ายว่าถึงยกตัวอย่างแบบว่าเอกชนเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะเอาวัคซีนมาขาย เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าวัคซีนโควิดทั่วโลกยังไม่มีการรับรอง หากมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยทางเอกชนก็จะรับผิดชอบหนักมากนะคะ แล้วอาจจะมีขั้นถึงการฟ้องนะเอาพูดง่ายๆเลยนะ ซึ่งเอกชนเขาไม่กล้าเสี่ยงที่จะสั่ง วัคซีนโควิดเนี่ยมาขายเองในนามเอกชน ตอนนี้รัฐบาลทั่วโลกประเทศทั่วโลกเนี่ย ไม่มีใครนะคะที่จะ ขายให้กับเอกชนนะทั่วโลกเลยนะวัคซีนที่ผู้ผลิตนะเขาขายให้กับรัฐบาลของประเทศแต่ละประเทศนั้น เพราะว่าสามารถรับผิดชอบคนในประเทศได้นะคะ หากมีการเกิดฟ้องขึ้นมาก็สามารถไกล่เกลี่ยได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเอกชนเนี่ยเขาไกล่เกลี่ยกันยากนะอาจจะมีฟ้องยันผู้ผลิต ฟ้องยันผู้ใช้ ฟ้องยันโรงพยาบาลนะคะ นี่คือปัญหาเพราะมันยังไม่มีการรับรอง ในแง่100%นั่นเองนะคะ นี่คือเหตุผลที่ เอกชนนั้น ก็ยังลังเลใจที่จะนำวัคซีนมาฉีดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่รัฐบาลเนี่ยจะให้เอกชนมาช่วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตอกย้ำรัฐบาลไม่มีคุณภาพมากๆ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยก็ต้องลังเลอยู่ดีว่าจะให้เอกชนช่วยไหมแต่ คุณภาพและศักยภาพของรัฐบาลก็ไม่ได้เป็นไปตามที่พูดไว้ว่าวัคซีนมันเพียงพอ ทั้งๆที่วัคซีนมันไม่เพียงพอ และก็ขาดนั่นเองนะคะ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เขาบอกว่ายาฉุกเฉินเนี่ยควรที่จะนำเข้าโดยยาตัวนี้มีชื่อว่ายาฟาวิพิราเวียนะคะยาตัวนี้เป็นยาต้านโควิดแบบฉุกเฉินนะคะเขาบอกว่าควรจะสั่งมาสัก2 ล้านเม็ดในประเทศไทยในกรณีตอนนี้นะคะด่วนนะคะในช่วงที่วัคซีนมันมีจำนวนจำกัดแล้วก็ล่าช้าเพราะว่าในกรณีของประชาชนหลายคนเนี่ยเขาป่วยโคม่าที่บ้านแล้วต้องรอเตียงนะคะไม่สามารถที่จะมีเตียงรองรับได้สามารถใช้ยาตัวนี้ส่งไปถึงบ้านได้ทันทีแล้วก็ ในกรณีฉุกเฉินนั่นเองคือโคม่าแล้วแต่ไม่สามารถที่จะไปโรงพยาบาลได้เพราะไม่มีเตียงรับรองนั่นเองนะคะควรจะใช้ยานี้ก่อนที่จะสายเกินไปเพราะมีกรณีคนเสียชีวิตรอการ มารับรักษาถึง2รายแล้วนะคะซึ่งคาดว่าน่าจะมีมากกว่านั้นนะคะตอนนี้นะคะเป็นอะไรที่แบบว่าตกใจมากๆนะคะซึ่งมันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับ ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยแบบนี้นะคะ คือเสียชีวิตในโรงพยาบาลรักษาเท่าที่รักษาได้แล้วเนี่ยไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้าเสียชีวิตในกรณีที่ระบบไม่เอื้ออำนวยต่อผู้ป่วยต้องรอการรักษาแล้วทรมานจนเสียชีวิตบนในบ้านเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ มันไม่ใช่อ่ะเข้าใจไหมคะโอเคไปดูข่าวต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่พูดถึงเรื่องความบกพร่องของรัฐบาลแล้วก็จี้ให้รัฐบาลนำเข้าวัคซีนนั่นก็คือคุณณวัฒน์นะคะ คนที่จัด กิจกรรมเวทีประกวดนางงามนั่นเองนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า คุณณวัฒน์เนี่ยเรียกร้องให้มีการนำเข้าวัคซีนโดยเอกชนเพราะว่าแกก็ได้อธิบายว่าวัคซีนของซีโนแวคเนี่ย ของมันแพงแต่คุณภาพต่ำอันนี้เรื่องจริงนะคะซีโนแวคเนี่ยราคาสูงค่อนข้างสูงเกินกว่าคุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพที่ควรมีนะคะเพราะประสิทธิภาพขนุนย้ำตลอดนะคะแล้วก็จะพูดอีกครั้งหนึ่งคือประสิทธิภาพของซีโนแวคนั้นเพียงแค่ 50.4% เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งคุณณวัฒน์ก็พูดมีเหตุผลนะคะแต่อย่างที่ขนุนพูด ยกตัวอย่างของหมอเรวัตนะคะไว้ว่าทำไมเอกชนนั้นยังคิดแล้วคิดอีกว่าจะนำเข้ามาไหมเพราะเหตุผล เรื่องวัคซีนนั้นของเอกชนยังไม่เหมาะสมแล้วก็ยังไม่มีประเทศไหนขายให้กับเอกชนนั่นเองนะคะประเทศไทยจะลองเป็นประเทศแรกนี่ก็แปลกนะ คุณณวัฒน์เนี่ยก็คงจะต้องอาจต้องรอหน่อยนะคะนี่คือระบบของรัฐบาลที่ทำงานผิดพลาดก็ทำให้ มีปัญหา ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เกิดการ พูดง่ายว่า ตรงนี้ไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้อันนี้ไม่ได้นะคะอันนั้นสั่งไม่ได้ก็ยื้อยักยัดกันไปนะคะ คนซวยคนรับกรรมคือประชาชนนั่นเองนะคะ ไปอ่านข่าวต่อไปกันนะคะพี่นิดอ่ะเรื่องนี้มันก็เชิงการเมืองนะแต่คนการเมืองพูดคนหนึ่งก็เลยเอามาอ่านนะคะ พี่นิดเนี่ยเขาพูดเกี่ยวกับ เดี๋ยวแป๊บนึง เมสเสจมันเด้ง คุณพินิจนะ สะเทือนใจบอกว่าพระมหาไพวันเนี่ยหนุนชาวบ้านทำขนมอาลวย พระเครื่องวอนทบทวนนะ คือเรื่องนี้ขนุนก็เห็นดราม่าในโซเชียลอยู่นะคะ ขนุนก็ไม่สนใจอะไรสักมากมายนะคะ แต่ขนุนบอกไว้เลยนะคะ บุคคลที่ไม่บรรลุคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย จะจมปลักอยู่กับรูปธรรม คนจำพวกนี้เขาเรียกว่าบัวใต้ตมนะคะ จริงๆ อ่ะ พระเครื่องมันเป็นแค่รูปธรรมอ่ะ มันไม่ใช่ความจริง มันไม่ใช่คำสอน สิ่งสำคัญคือคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ขนุนเป็นพุทธนะคะ แล้วก็ศรัทธาในพระพุทธเจ้าอย่างมากๆ นะคะ แต่ขนุนไม่เคยศรัทธาพระสงฆ์ แต่ก็ไม่ ยังให้เกียรตินะคะ ให้เกียรติแล้วก็เคารพอยู่นะคะ แต่ไม่ได้ศรัทธาถึงขนาดแบบจมปลักหรือคลั่งนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ ไม่เคยกราบไหว้ที่เป็นรูปธรรมนะคะ อาจจะมีบ้าง คือมันเป็นเหมือนกับที่ระลึกบ้างอะไรเนี่ย อย่างขนุนมีภาพแกะสลักไม้อยู่ฝาบ้านที่เป็นรูปพระพุทธรูปที่สั่งขึ้นมาเองนะคะ เพราะขนุนชอบในความเป็นศิลปะนะคะ ของพระพุทธรูปนั่นเองนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าขนุนต้องกราบไหว้หรือคลั่งกับสิ่งนั้น เพราะเป็นแค่รูปธรรม เป็นแค่ชิ้นไม้ เป็นแค่สิ่งของ เพราะว่าพระพุทธเจ้ามันอยู่ในใจ ท่านอยู่ในใจของเราทุกคน นั่นคือคำสอนของท่านนั่นเองนะคะ ขนุนมองว่าเรื่องนี้ไปดราม่ามันเป็นอะไรที่ไร้สาระมากๆ นะคะ พระมหาไพวันท่านก็พูดถูกของท่านนะ แต่อันนี้ขนุนก็ไม่ได้ว่านะคะ บางคนอาจจะแย้งนะคะ เป็นสิทธิ์ของท่านนะคะ ขนุนก็ไม่อยากจะไปโต้เถียงนะคะ อันนี้คือในความคิดของขนุนนะคะ ไปอ่านข่าวสุดท้ายกันนะคะ เกี่ยวกับพม่านั่นเองนะคะ ก็เกิดเหตุอะไรที่แบบโกลาหลนะคะ ทหารพม่าเละเลยนะ สองสนามบินยุทธศาสตร์โดนถล่ม ถูกยิงจรวดและระเบิดโจมตีนับสิบ จับมือใครดมไม่ได้ รันเวย์เสียหาย มอญเกิดเหตุระเบิดหน้าโรงพักนะคะ อ่องไหลควบคุมสถานการณ์ไม่อยู่ ประชาชนยกระดับต่อต้านทหารนะคะ สุดยอดมากไหม ชาวมอญเนี่ย มอญเกิดเหตุระเบิดหน้าโรงพักนะคะ อันนี้นี่ขนุนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามอญนี่หมายคือ มันคือกลุ่มใช่ไหมอะไรเงี้ย อ่ะ พูดง่ายว่าสถานการณ์พม่านี่ตึงเครียดมากๆ ตอนนี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบดุเดือดมากๆ ประชาชนชาวพม่ายกระดับแบบโจมตีทางอาวุธสงครามกับพม่าแล้วนะคะ ซึ่งดมหาอะไรเขาเรียกว่าดมมือใครไม่ได้ นั่นหมายความว่าทหารพม่าในกลุ่มของมินอ่องหล่ายเนี่ย บางคนบางกลุ่มเนี่ยอาจจะแปรพักตร์ แอบแปรพักตร์ แล้วก็ส่งสัญญาณหรือไม่ก็ช่วยในการโจมตีมินอ่องหล่ายซะเองนะคะ มาดูกันว่าพม่าจะเกิดอะไรขึ้น เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ นะคะ โอเคค่ะ ข่าวมีแค่นี้นะคะ เจอกันค่ะ